ยังอยู่
ไปขี่มาใส่ไป
ให้แม่มองเห็นชัดเจนเนาะโอเค ตอนนี้เรามาดูชายใหญ่หญิงเล็กนะคะกำลังอยู่กับควานช้างนะคะไม่จะเห็นนมนะคะ ทานนม
อ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ครับทุกคนที่ พะเนียดคล้องช้างอ่ะใครที่อยากมาเยี่ยมอยากมาชมอยากมาดูเนาะ ชายใหญ่หญิงเล็กหรือน้องรถถังแก้วฟ้านะครับก็ปักหมุด จี พี เอส ได้เลย พะเนียดคล้องช้างอยุธยานะครับ
ช้างด้วยกันนะคะวันนี้ ทั้งวัน คุณแม่สนใจสนใจให้อาหาร
อ่ะตอนนี้ก็น้องแฝดกำลังกินนมอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องรถถัง เดี๋ยวฟ้านะครับ เมื่อคืนนอนไหนเมื่อคืน นอนอยู่ตรงนี้ไหม อ๋ออยู่กับช้างเนี่ย เออ อยู่กับช้างมากี่เดือนแล้วนอนอยู่กับช้างมากี่เดือนแล้ว <laughs> ไม่ได้กลับบ้านกลับช่องเลยนะ โอ้แล้วยังไงทีเนี้ยอ๋อกลับไปอาบน้ำอยู่แต่ว่ามานอนกับช้างเออ ทางทาง ทางทาง ทางทางง่วงนอนแล้วหลับตาปิบๆแล้วนะฮะ ทางทางง่วงนอนแล้ว เล่นอะไรเล่นอะไร เอาทางทางกำลังง่วงนอนครับ ทางทางเล่นอะไรอยู่ อ่า นี่ครับ แม่การะเกด ทางทางกำลังง่วงนอน ถังถังกำลังง่วงนอนครับทุกคน นี่แน่นี่แน่ แม่การะเกดกำลังโยกโยกนะครับ โยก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  นะ แข็งปึ๊กเลยนะครับคน รถถังอยากปีนคอกแล้วนะครับ อยากปีนคอกแล้ว เอาจะออกมาแล้วครับ
เดี๋ยวว่าออกมาใหม่ๆนะคะ
จะออกคอกแล้ว
ออกมาเดี๋ยวเปิดให้ไหม
รถถังอยากออกสู่โลกกว้างแล้ว
อ่ะเดี๋ยวออกมา
ดูหางรถถังครับ หางรถถัง ดูชัดๆเลยเอ้าห่วงลูกห่วงลูก อ่ะออกออกคอกแล้วจะออกคอกแล้วจะออกคอกแล้ว
ทำไมไม่เป็นไร ไปเดินเล่น
จะออกคอกแล้ว
อ่ะเปิดให้อ่ะ อ่ะเปิดประตูกันนะ เปิดประตูหน่อย เปิดประตูให้ฉันออกหน่อย โอ้โหเจ็บปะเนี่ย
นี่ครับ
กินขนมปังหรือเปล่า
อ่ะบรรยากาศวันนี้ฮะ
แม่
เสียงเสียง เสียงก่อนเสียงก่อน อ่ะนี่ฮะ มาแล้วนะครับมาป้อนอาหารรถถังนะฮะ ป้อนอาหารแม่รถถังเออ เอานี่ครับแม่จามโจรีนะครับก็มาป้อนอาหารได้เนาะ ถังกำลังง่วงนอน อืมอืมอืม อ่ะนี่ครับบรรยากาศวันนี้ ถังทางอยู่นี่ ถังทางถังทาง หญิงเล็กอยู่นี่ อ่ะหญิงเล็กกินนมอยู่แล้ว กินนมอิ่มแล้ว จะเอ เอาครอบครัวช้างแฝดวันนี้ครับบรรยากาศวันหยุด วันเสาร์นะครับ พาทุกคนมาชมมาดูกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ มานาแฟมิลี่ครับ